สวัสดีครับพี่เกมวันนี้ก็จะมาอัดคลิปนิทานนะครับ ปูกับงู ปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัย ซื่อตรงไม่เคย ถูกดูถูกงูเลย แต่งูกลับมีนิสัย คดโกง มักทรยศ หักหลังปูทุกครั้ง ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายาม ตักเตือนให้งูเปลี่ยนนิสัย แต่เจ้างู ก็ไม่เคยคิด กลับตัว ในที่สุดปูก็หมดความอดทน โชว์กล้ามโชว์แข็งแรง หมี หีบคอ งูจนขนาด ใจตาขาดใจตาย และเพื่อถ้าเจ้ามีความซื่อตรงเหมือนตัวเจ้า นี่นอนนิ่ง อย่า จะ <coughs> อยู่อย่างนี้ เจ้าคงไม่พบจุดจบเช่นนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ควายตายก็ไม่อาจทำให้ผู้ ฆ่าโกกลับตัวได้ ขอบคุณครับพี่เกม